สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการข่าวทะลุไมค์ มาตามนัดครับวันนี้วันเสาร์แล้วท่านผู้ชม วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันเสาร์ที่13พฤศจิกายนพุทธศักราช2564วันนี้เป็นวันขึ้น9ค่ำเดือน12ปีฉลูครับอ่ะล้อมวงเข้ามาได้เวลาของข่าวคราว ที่บุญรวีจะเอามาเช่งปีกันในวันเสาร์วันนี้ ก็เป็นเรื่องของ ความเห็นหลากหลาย เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่จะมา กลายเป็นสงครามใหญ่ระหว่างประชาชนกับอำนาจรัฐ ซึ่งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นถูกทำลายไป โดยใช้องค์กร ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นองค์กร ทางด้านกฎหมายองค์กรทางด้านความยุติธรรมองค์กรทางด้านธรรมาภิบาล เอามา ตัดสินเอามากำหนด ว่าประชาชนจะต้องเดินไปทางกรอบนี้ถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าแสดงความคิดเห็นกันอย่างนี้ เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ล้มล้าง นี่คือเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ที่คาใจของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเวลานี้ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันสองฝ่ายสองฝ่ายบอกเห็นด้วย ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ อีกฝ่ายบอกเฮ้ยมันไม่ได้อย่างนี้ การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตอย่างนี้ เป็นการล้มล้าง มันไม่ถูกต้อง ก็เลยเป็นที่มาของ23องค์กร เขาออกมาแถลงครับท่านผู้ชม อย่างที่เรารู้เมื่อวานนี้ นักศึกษาเริ่มขยับแล้ว บอกว่าไม่ได้ล้มล้างเป็นการชุมนุมโดยสุจริต ไม่ว่าจะเป็นอานนท์ก็ออกมาโอดหรือแม้แต่ไม้ก็ออกมาทางเฟซบุ๊ก นี่เป็นเรื่องราวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายก่ายกอง ทีนี้สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็ได้เผยแพร่แถลงการ ร่วมเป็นการแถลงการร่วม23องค์กรนิสิตนักศึกษา เรื่องปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เขาปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยระบุว่าช่วงหนึ่ง เขาว่างี้ครับเขาบอกว่า ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยคำร้องของคุณณัฐพรโตประยูร ที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีปราศัยการชุมนุมในทางการเมืองในปลายปี 2563 คือปีที่แล้ว ของผู้ถูกร้อง 3 คน คือคุณอานนท์อัมพาคุณไม้ภานุพงษ์จาดนอกและปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล บอกว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้อ่านคำวินิจฉัย บอกว่าการชุมนุมการปราศัยของผู้ถูกร้องทั้งสามเนี่ย มีเจตนาทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยสิ้นเชิง และชัดแจ้ง เป็นการกัดกร่อนบ่อนทำลายการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นการปลุกระดมก่อให้เกิดความวุ่นวายความรุนแรงในสังคม เป็นการกระทำใดๆที่มีเจตนาทำลายหรือเพื่อ ทำให้สถาบัน พระมหากษัตริย์ต้องสิ้นสลายไป ไม่ว่าจะด้วยการพูดการเขียนหรือการกระทำต่างๆเพื่อให้เกิดผลหรือบ่อนทำลายหรือด้อยค่าหรือทำให้อ่อนแอลงย่อมแสดงให้เห็นถึงเจตนาเพื่อล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือข้อใหญ่ใจความที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้เมื่อวานก่อนนี้ เมื่อวานนี้ ก็มี กลุ่มประชาชนกลุ่มนิสิตนักศึกษาหรือกลุ่มสามกีบที่เขาว่าเนี่ย ไม่เห็นด้วย กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีอย่างสุจริต และก็มีองค์กรนิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมแถลงการนะครับท่านผู้ชม ประกอบด้วยกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อเยาวชนภาคเหนือตอนล่าง กลุ่มนิสิตนักศึกษาพรรคชาวดิน คณะกรรมการกลางบริหารองค์กรบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาลัยเนี่ย10 ตำแหน่ง แนวร่วมนิสิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อประชาธิปไตย พรรคก้าวใหม่พรรคโดมปฏิวัติพรรค ป่วยก้าวหน้า แล้วก็มีพรรคเสรีธรรมเสรีธรรมศาสตร์พรรคแสงโดมสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นสภานักศึกษามหาลัยแม่โจ้ สภานักศึกษาองค์กรนักศึกษามหาลัยสงขลา มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาลัย สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สโมสรนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ องค์กรนักศึกษามหาลัยเชียงใหม่ องค์กรนักศึกษา มหาลัยธรรมศาสตร์องค์กรนักศึกษามหาลัยแม่โจ้องค์กรนักศึกษามหาลัยนเรศวร องค์กรนิสิตมหาลัยมหาสารคามองค์กรบริหารองค์การนักศึกษามหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาลัยเขตหาดใหญ่และองค์ การบริหารองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ก็ ทั้งหมดนี่ครับท่านผู้ชม 23 องค์กร ออกมาต้านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าเป็นการไต่สวนไม่เป็นธรรม ทีนี้ พี่น้องประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา บอกนี่ เป็นการแสดงออกถึงระบอบประยุทธ์ เป็นการแสดงออกถึงระบอบประยุทธ์ ภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งมันไม่เป็นประชาธิปไตย ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้มาจากการแต่งตั้ง ของสวก็อย่างที่เรารู้กันอยู่250 คนสวมาจากไหน มาจากการ ขีดปากกาโดย3ป ปป้อมปป๊อกปประยุทธ์ เป็นคนแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเป็นคนแต่งตั้งปปช.เป็นคนแต่งตั้ง แล้วความไว้เนื้อเชื่อใจจะเกิดอย่างไรไม่ทราบ ที่มามันเป็นอย่างนี้ ที่มามันเป็นอย่างนี้มันมาจากผลไม้พิษฉะนั้นการจะวินิจฉัยนู่นนี่นั่นเนี่ย ความเชื่อถือในสายตาประชาชนมันแทบไม่มีครับ มันแทบไม่มี มันก็เลยให้เกิดความแตกแยกระหว่างสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยในคำวินิจฉัย อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นธรรม ซึ่งเขาก็มีความจงรักภักดี แต่เขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนั่นก็เป็นความคิดของเขา เรายังไม่เห็นเนื้อหา ยังไม่เห็นเนื้อหา แต่ ก็คิดกันไป คิดกันไป ถ้าเรามองโลกสวยมองในแง่ดีเนี่ย ก็ต้องมองว่าการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเนี่ย ก็เป็นความคิดเห็นที่กระทำได้ แต่ถ้าใครแหลมเข้ามาใครไป ล่วงเกินสถาบันขึ้นมานี่ก็ว่ากันเป็นรายๆไป เพราะกฎหมายมันยังมีอยู่ ก็ว่าเป็นรายๆไป แต่เวลาเนี้ยเหมารวมหมดว่าเฮ้ยพูดไม่ได้เรื่องนี้นั่นไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เลยแคลงใจที่คนเขาสงสัยกันอยู่ ผมเองเนี่ยอยากให้ ทุกคนมีการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายอาญาที่ยุติธรรมเท่านั้น นี่ ก็คือเรื่องที่เราอยากจะเห็น การพูดการอ่านการเขียนตามระบอบประชาธิปไตยการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตฉะนั้นผมถึงบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญถีบสามกีบ มันจะเป็นสงครามความแตกแยกครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ของพี่น้องประชาชน รัฐบาลฟังไว้ องค์กรอิสระฟังไว้ เราอยากจะเห็นบ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองที่มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ไม่มีครั้งไหนที่จะแตกแยกอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มันเริ่มแล้ว ระฆังมันเริ่มแล้วที่จะแตกแยกกัน เพราะองค์กรอิสระหรือเปล่า ที่สร้างความแตกแยก แล้วก็นำพาไปซึ่ง การปกครองในระบอบ ที่กึ่งเผด็จการกึ่งประชาธิปไตยที่เขาเรียกว่าระบอบประยุทธ์ น่าใจหายนะครับ ข่าววันนี้ มันก็ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่เขาก็จะเช็คบิลพรรคก้าวไกล ไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลครับ ยื่นยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งพรรคก้าวไกลเขาบอกเขาก็ไม่กลัว เขาก็ไม่กลัว คือผมจะบอกอย่างนี้ ไม่กลัวทุกครั้งสมัยอนาคตใหม่ก็ไม่กลัวไม่ยุบไม่ยุบไม่ยุบไม่มีทางยุบอาจารย์ปิยบุตรบอกไม่มีทางยุบ เมื่อเขาคิดว่าไม่มีทางยุบ กรรมการบริหารที่เป็นสสอยู่ เขาก็บอกสู้ตายไม่ลาออกที่จะให้คนข้างล่างขึ้นไป ผลสุดท้ายคว่ำไม่เป็นท่าครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีทางที่จะยุบอนาคตใหม่ไปได้ ไม่มีทางครับเขากู้เงิน แต่ก็แปลเจตนาไปบอกว่าไม่ใช่การกู้เงินเป็นการบริจาค เป็นการบริจาคเกิน10 ล้าน ซึ่งผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญถึงขั้นยุบพรรค เขาก็ใช้ข้อหานี้มายุบ มันฝืนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมากมายแต่ พวกเราก็ขม เรียกว่าหวานอมขมกลืน หวานอมขมกลืนก็ปล่อยไปพรรคก็โดนยุบเขาก็มาตั้งคณะก้าวหน้าของเขาเป็นมูลนิธิก้าวหน้าออกมารณรงค์ เกี่ยวกับเรื่องประเด็นการเมืองท้องถิ่น และก็ตั้งพรรคก้าวไกลขึ้นมากลุ่มที่เป็นสส แล้ววันนี้ก็ถึงจุดนั้นอีก ไอ้เรื่องยุบพรรคเนี่ยผมบอกแล้วอย่าประมาท เมื่อระบอบการปกครองมันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปได้ทุกอย่างครับท่านผู้ชม อนาคตใหม่เราคิดว่าจะยุบไหม ไม่คิดว่าจะยุบมันก็ยุบ ไทยรักไทยเคยคิดไหมว่าจะโดนยุบมันก็ยุบตามรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆพลังประชาชนเนี่ยเคยคิดว่าจะยุบไหม ยังไงก็ไม่ผิดเขาก็ยุบ เพื่อไทยคราวนี้ผมพูดวันก่อน คลิปเก่าเมื่อ 3-4 วัน เขาตั้งใจไว้ นี่คือใต้ดินลึกๆนะครับ นี่ขุดลงมาแฉกันเลยลึกๆ เขาตั้งใจไว้ ว่ามันเป็นความผิดนู่นนี่นั่นที่เข้ามาแทรกแซงพรรค เพื่อไทยโดยโทนี่วูดซัม แล้วก็เอามาประกอบ มีคนร้องไปหลายคนไอ้พวกนักร้องทั้งหลายเนี่ยเขาก็ร้องไป ทำกันเป็นขบวนการครับเพื่อจะยุบเพื่อไทยให้ได้ ดูให้ดีนะ เพื่อจะยุบเพื่อไทยให้ได้เหมือนก้าวไกลมีคนร้องไป อย่าประมาท อย่าประมาทเพราะองค์กรอิสระเป็นของเขา ถ้าถามว่ายุบได้กูก็ตั้งได้แต่ถ้าเขายุบ ตอนที่มี เรียกว่าการยุบสภาเกิดขึ้น นะ มีกฎหมาย เรียกว่า มีพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งทั่วไปล่ะ ยุบสภามีพระราชกฤษฎีกาให้เลือกตั้งทั่วไปเขาวางไทม์ไลน์ไว้แล้ว ว่าเฮ้ยต้องเอาตอนนี้ เพราะเอาตอนนี้ยุบเพื่อไทยยุบก้าวไกล แล้วทำไงอ่ะ นี่คือโมเดลกัมพูชาที่ผมเคยเล่าให้ฟังท่านผู้ชม เพราะเขาสู้ไม่ไหวเมื่อสู้ไม่ไหวอีกฝั่งก็จะแลนสไลด์ก้าวไกลจะแลนสไลด์เพื่อไทยจะแลนสไลด์กูยุบแม่งเลย ยุบแม่งเลย เขาอ้างบอกว่าเฮ้ย โทนี่วูดซัมเข้าไปก้าวก่ายพรรค ชี้นำพรรค รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ระบุชัดแล้วชี้นำไหม ก็มีการถกเถียงกันสองฝ่ายเฮ้ยเขาไม่ได้ชี้นำอีกฝ่ายบอกก็ชี้นำ ก็เถียงกันเหมือนกับไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่ นะแล้วก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรอิสระซึ่งตั้งมาจากสวสวก็ออกมาจากมดลูกใคร ผมถึงบอกว่ามันประมาทไม่ได้มันเป็นไปได้ทั้งนั้นการเมืองไทย มันเป็นโมเดลเขมรโมเดลกัมพูชาที่เห็นว่าสมเด็จฮุนเซนสืบทอดอำนาจมา30กว่าปี สมเด็จประยุทธ์ก็จะสืบทอดอำนาจสมเด็จประยุทธ์ก็สืบทอดอำนาจต่อไปอีก อย่าว่าแต่4 ปีเลยกูจะเอากี่ปีก็ได้ เขาเป็นรัฐาธิปัตย์มาก่อน องค์กรต่างๆเชื่อ ฉะนั้นการวางแผนใต้ดินวางแผนลึกๆเนี่ยใครจะวางแผนผมไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นไปทางแนวทางนั้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะต่อสู้ยังไง กับเผด็จการพวกนี้นี่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเขาเรียกขั้นเทพที่จะต่อสู้กับการยุบพรรค นะเพราะว่า องค์กรต่างๆที่จะตัดสินน่ะ มันเป็นองค์กรของเขาทั้งนั้น องค์กรของเขาทั้งนั้นนะครับที่เขาจะตัดสิน นะ มันมีผลผูกพันผมถึงบอกไง มีผลผูกพันกับ องค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรต่างๆนะจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นายสมชายศรีสุทธิยากรอดีตกกต.บอกว่าการเหมารวมทั้ง10เรื่องที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเป็นเรื่องการล้มล้างการปกครองอาจไม่ถูกต้อง เบื้องต้นเรื่องที่9เป็นเรื่องการเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมคดีอาญากรณีอุ้มสูญหายไม่ได้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ส่วนที่บอกว่าให้กลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกการกระทำดังกล่าวในอนาคต อาจเป็นคำที่ดูกว้างเพราะไม่รู้ว่าใครคือเครือข่ายที่ต้องยุติการกระทำ ศาลไม่ได้ชี้ชัด นอกจากนั้นการที่ศาลสั่งให้ยุติการกระทำในอนาคต เมื่ออ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 49 แล้วคิดว่าไปไม่ถึง มาตรา 49 เพราะมาตรา 49 เพียงแค่ว่าหากศาลเห็นว่าผิด ให้สั่งให้ยุติการกระทำในปัจจุบัน ทีนี้นักข่าวเขาก็ถามอาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรบอกว่าการนำเรื่องนี้ไปเป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย อาจารย์สมชัยบอกว่าเป็นขบวนการทางการเมือง อาจจะมีคนที่มีจุดยืนที่แตกต่างกันและมุ่งทำลายล้าง ก็จะมีความแตกต่างกันต้องรอดูผลที่เกิดขึ้น แม้มาตรา 49 จะบอกว่าไม่มีผลทางอาญา แต่คิดว่าคงจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการร้องดำเนินคดีอาญาต่อบุคคล คณะบุคคลแน่ ซึ่งศาลก็ตัดสินโดยอิสระไม่ได้ผูกพันกับเรื่องนี้ แต่มีน้ำหนักว่าหากศาลเคยชี้ทำนองนี้แล้ว น้ำหนักทางอาญาก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ที่จะออกมาในเชิงสอดคล้องกัน นักข่าวเขาก็ถามว่าการเสนอให้ยกเลิกมาตรา 112 จะเข้าข่ายกรณีนี้ด้วยหรือไม่ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร ก็บอกว่าถ้าตีความตามตัวอักษร การยกเลิกมาตรา 112 เป็น1ใน 10 ข้อเสนอในการชุมนุมดังกล่าวจึงทำไม่ได้แต่เสนอให้ปรับปรุงน่าจะได้ นี่คือความเห็นของนักวิชาการทางด้านรัฐธรรมนูญที่ออกมาอย่างนี้ เหนื่อยนะครับ เรื่องของการเมืองการก็เถียงกันเรื่องประชาธิปไตย ประเทศแม่แบบอย่างอังกฤษเนี่ยไม่มีลายลักษณ์อักษรแต่เขาไม่นั่งเถียงเขาเอาประเพณีเป็นหลัก แต่บ้านเราแม่งเถียงกันจังเอ้าเดี๋ยวฉีกรัฐธรรมนูญเดี๋ยวเถียงกันเดี๋ยวเอาเข้ามาอีกไม่เป็นคือเราดูง่ายๆดูพื้นๆคนที่มีการศึกษาระดับป .4 ป .6 เนี่ยเขาก็รู้ ว่าอำนาจของประชาชนโดยประชาชนของประชาชนมันมายังไง ถามว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นอำนาจของประชาชนไหม มาจากอำนาจของประชาชน 100% ไหมไม่ใช่ครับ พรรคที่ได้เสียงข้างมากก็ไม่มีทางที่จะเป็นรัฐบาล คุณสุดารัตน์เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งขออภัยเป็นบัญชีรายชื่อ แคนดิเดตนายกอันดับหนึ่ง และพรรคเพื่อไทยก็ได้สสอันดับหนึ่งของประเทศไทย ก็ไม่มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล เพราะอีกฝั่งหนึ่งที่สืบทอดอำนาจ จากการรัฐประหารปี 57 เขารีบรวบรวมสมัครพรรคพวก รีบเลยครับ เพื่อประเคนตำแหน่งนายกให้ประยุทธ์โดยมีสว250เป็นสารตั้งต้น ก็เสร็จเขาอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งเพื่อไทยฝั่งอนาคตใหม่เขาก็เห็นว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ก็ส่งธนาธรไปสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้เขามีสารตั้งต้นอยู่250แล้วอย่างเนี้ย มันเป็นประชาธิปไตยไหม รัฐบาลเริ่มแรกของประยุทธ์ปริ่มน้ำก็เกิดไอ้สูตรพิสดารอย่างที่ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ คนที่ได้คะแนน จากการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อเนี่ย หารดูแล้วตาม บัญชีรายชื่อตามรัฐธรรมนูญเนี่ย 71,000 71,000 ถีบลงน้ำไป7คนของอนาคตใหม่ถีบลงน้ำไปแล้วมึงเอาไอ้พรรค 30,000 40,000 เข้ามา แล้วอ้างว่าเป็นสูตรพิสดารเป็นเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ สักกระเบือสิครับ มึงอ้างอย่างนี้ต่างประเทศเขาหัวเราะกันยกใหญ่เขาบอกเฮ้ยอะไรวะการปกครองของมึงทำไมไม่มีอะไรชัดเจนเลย นี่คือมันเกิดขึ้นเพราะเสียงของพลเอกประยุทธ์ปริ่มน้ำปริ่มน้ำจะล่มไม่ล่มแลจะล่มไม่ล่มเอาไอ้นี่มายัดขนาดบ้านเมืองสงบจบที่ลุงตู่แล้วนะยังขนาดนี้ เขาดิ้นด้นไปได้เขาดันด้นไปได้เขาดิ้นไปได้ เขาปลาไหลเหมือนปลาไหลใส่สเก็ตเหมือนกับอะไรอ่ะ มันไปได้หมดอ่ะเพื่อรักษาระบอบประยุทธ์เขากลัวเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำยังไง แล้วความต้องการของพวกคุณเป็นยังไงประชาชนสิครับตกหนักเวลานี้ ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไม่เห็นความสุขที่เกิดขึ้นอดมื้อกินมื้อไม่มีกินตกงานพี่น้องทั้งหลายทุกระทมชาวนาขายข้าวไม่ได้น้ำท่วม ประกันราคาข้าวตอนนี้เงินแม่งยังไม่ได้เลย แล้วพอมาวันนี้ปุ๋ยขึ้นราคาอีกครับ จนถึงปีหน้าเนี่ย ปุ๋ยขึ้นราคานะครับ ปุ๋ยขึ้นราคา นะ เรียกว่า มันขึ้นราคาเพราะวัตถุดิบจากนอก เกือบ 100% ที่มาทำปุ๋ยอย่างที่ว่าเนี่ย มันขึ้นราคาอีกนี่คือความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกร ถามว่ามันขึ้นราคามันก็ต้องขึ้นนี่เพราะเงินบาทมันอ่อนตัว ถ้าเราส่งสินค้าไปขายเราได้เงินมามากกว่า เราส่งสินค้าไปขายเนี่ยอเมริกาเนี่ย1 เหรียญเราได้เงินมา33 บาท แต่เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วส่งไปขายได้1 เหรียญแต่ได้เงินมา29 บาท นั่นคือตอนนั้นเงินบาทมันแข็งตัว มันแข็งตัว แต่ถ้าเงินบาทอ่อนตัวเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับสินค้าที่เราส่งออก แต่สินค้าที่เราส่งออกเวลานี้มันเจ๊งบงหมดโรงงานแม่งหนีหมดไปอยู่เวียดนามไปอยู่อินโดนีเซียไปอยู่ฟิลิปปินส์ไปอยู่ลาวไปอยู่กัมพูชา กัมพูชาก็น้อยเพราะโดนฤทธิ์จาก สหภาพยุโรปที่เขาตัด GSP เขาตัด GSP ของประเทศกัมพูชาเพราะประเทศกัมพูชาไม่ได้เป็นประชาธิปไตย เขาอ้างเรื่องที่ พรรครัฐบาลหรือรัฐบาลสมเด็จฮุนเซนเนี่ยกลั่นแกล้งพรรคไอ้ซกกึม คือพรรคฝ่ายค้านพรรคสมรังสี ประชุมกันที่ป่ามันเขาคิด เขาบอกให้มึงประชุมกันที่ป่ามันเพื่อสุมหัวกันเพื่อจะเป็นกบฏ ร่วมกับ เจ้าหน้าที่ทูตของสหรัฐอเมริกาแล้วเขาก็จับไอ้ซกกึมเนี่ยหัวหน้าพรรค เอาไปขังแล้วศาลรัฐธรรมนูญของกัมพูชาเขาก็ยุบพรรค พอยุบพรรคเสร็จเรียบร้อยสมเด็จฮุนเซนเขาก็จัดการเลือกตั้ง พรรคฝ่ายค้านมันไม่มีแล้วมันก็ต้องมีแต่พรรคเล็กๆกระจอกงอกง่อยไปแข่ง ก็ชนะ เนี่ย125 เสียงของรัฐสภาพนมเปญชนะหมดครับ ฉะนั้นโมเดลอันเนี้ยมีประเทศข้างสปป.ลาวเขาจะเอามาใช้ไงแล้วเขาเตรียมจะยุบไอ้สองพรรคใหญ่ เพราะว่ามันไม่มีทางชนะแล้วมันแลนสไลด์นะไอ้โทนี่วูดซัมก็คุยแลนสไลด์ แล้วก็ก้าวไกลก็คุยกันแล้วแลนสไลด์ทีมพิธาจะเป็นนายกด้วยซ้ำท่ามกลางความหมั่นไส้ของคนบางคนที่ชื่อ นายประยวย นายประยวย <laughs> แล้วอะไรจะเกิดขึ้น อ้าวผมถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดในบ้านเราความสามัคคีไม่มีพี่น้องประชาชนยากจนคนเดือดร้อน นะ กินน้ำตาต่างข้าว นี่คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นครับเห็นกันอยู่รู้กันอยู่ ก็เอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะเป็นสงครามความคิดขนาดใหญ่ เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ถีบสามกีบเพราะ กล่าวหาว่าถ้าทำอย่างนี้ จะเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชม ผมเพียงแต่เอามาเล่าสรุปให้ฟังว่า มันจะเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่นี่หน้าที่ของผมสื่อมวลชน ก็เอามาเล่าว่ามันจะเป็นอย่างนี้บ้านเมือง มันจะไม่สงบและไม่จบที่ ลุงตู่ นะ อ่ะเลี้ยวเข้าโฆษณานิดนึงพูดกันตรงๆนะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคนซึ่งมันเป็นสารที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เอาไว้ก่อนอย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน จะได้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากไอ้โควิด -19 ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสลาปรสิตเพราะคุณสมบัติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ คือมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นสารมหัศจรรย์ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ใช้ป้องกันโรคติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อปรสิต นะเยอะแยะ และคุณสมบัติอื่นๆก็มี เช่นป้องกันรักษาโรคมะเร็งนะเบาหวานชาปลายมือปลายเท้าอะไรก็แล้วแต่นี่คุณสมบัติทางวิชาการในตำรามันใช้คำว่าป้องกันและรักษา มันเป็นผลการวิจัยจากมหาลัยต่างๆอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลกมหาลัยแห่งนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกามหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัยทูเลนมหาลัยดุคแคลิฟอร์เนียมหาลัยลุยส์วิลมีผลงานทางวิชาการเป็นพันๆรายงาน มีเอกสารทางวิชาการที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับเยอะแยะไปหมด ที่ยืนยันเรื่องนี้เกี่ยวกับเบต้ากลูแคนว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้ นะ จากหนังสือเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกันของดร.วิยากดุมพะดร.วิยาเนี่ยทำงานในมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับในอดีต เขาบอกอย่างนี้ตามประวัติท่านนะครับ เขาเขียนว่าพาดหัวเลยนะครับ ขนาดก้อนมะเร็งลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ภายในเวลา5วัน ก้อนเนื้อขนาดเล็กหายไปหมดขณะที่ก้อนใหญ่ลดลงมาก มหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์สหรัฐอเมริกาดร.ปีเตอร์ ดับเบิลยูแมนเซนเป็นคน ทำการวิจัยเรื่องนี้ ยังมีศาสตราจารย์นักวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคน ฉะนั้น ก็ต้องบอกกล่าวท่านทั้งหลายว่า ก็ ท่านโชคดีแล้ว โชคดีแล้ว ที่มีสารเบต้ากลูแคน และที่สำคัญครับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า ต้องเป็นสารเบต้ากลูแคนที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง ซึ่งมันสะอาด และก็ ชนิดเข้มข้น ก็จะได้ประโยชน์กว่า โดยเฉพาะศูนย์สุขภาพเบต้าวันที่จัดจำหน่าย เบต้ากลูแคนอยู่เนี่ย เขาสั่งสารมาจากอเมริกาชนิดเข้มข้น ฉะนั้น แฟนคลับหลายท่านที่เป็นสมาชิกกันอยู่ย่อมเข้าใจว่ามันเป็นยังไงเห็นมีคอมเมนต์มาเยอะแยะนะครับว่า มันได้ผลนู่นนี่นั่นผมไม่ได้อ่านแล้วครับเพราะว่าอ่านแล้วก็ไม่อยากมาออกอากาศ นะครับไม่อยากมาออกเพียงแต่ว่ามันเป็นที่รู้กันอยู่ แต่แนะนำสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่เนี่ย จะได้อยู่กันพร้อมหน้าเพราะร่างกายพ่อร่างกายแม่ร่างกายลูกเต้าร่างกายพี่ป้าน้าอาที่อยู่ในบ้าน มันมีภูมิต้านทานอยู่ในร่างกายเหมือนกับเราฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดเนี่ยมันก็ฉีดเพื่ออะไรเพื่อไปสร้างภูมิต้านทาน เมื่อภูมิต้านทานดีไอ้โควิดมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นี่ปกติเหมือนกันรับประทานไอ้เบต้ากลูแคนภูมิต้านทานเราดีมันก็ทำอะไรไม่ได้ คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็รับประทานเบต้ากลูแคนเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นเพราะ ถ้าทานทุกวันทุกวันเนี่ยภูมิต้านทานมันไม่หดไม่เหมือนวัคซีนวัคซีนฉีดแล้ว 2-3 เดือน ภูมิต้านทานมันลดไปก็ต้อง boost ต่อฉีดเข็ม3เข็ม4เข็ม5อะไรไป แต่เบต้ากลูแคนท่านทานวันละ2เม็ด3เม็ด2เม็ด1เม็ด2เม็ดอะไรเนี่ยนะครับ มันก็ภูมิต้านทานมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ข่าวดีคือศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยเขาซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ก็ โทรศัพท์ไปตอนบ่ายๆอ่ะหลายท่านบอกโอ้โทรไม่ติดโทรติดไม่มีคนรับ คนโทรไปเยอะนะครับขอบ่ายๆเย็นๆค่ำๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเขา เพราะว่าเอาสิ่งที่ดีๆมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันมีกำลังซื้อก็เอาเถอะเพื่อสุขภาพของเราของครอบครัวเรา นะของพี่น้องทั้งหลาย นะจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขโดยไม่มีอะไรมาพลัดพรากจากกัน ก็ศูนย์สุขภาพเบต้าวันนะครับเรายืนยันของดีมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อย การโฆษณาเราก็ขออนุญาตคอ ให้โฆษณาได้ นะครับตามคำอนุญาตของคอที่ผมโฆษณาเนี่ยนะครับเพราะเดี๋ยวสลิมลงว่าเอ้ยมึงมาพูดเรื่องเบต้ากลูแคนคำโฆษณาบอกว่าเบต้าวัน จากยีสต์ วิตามินซีผสมวิตามินอีผสมโคเอนไซม์ผสม Q10 ผสมโอ้นี่สุดยอดเลย เขาผสมลงไป แล้วกลมกลืนกันให้สารเบต้ากลูแคนนี่มีพลังเข้มข้น นะ ก็เป็นของเบต้าวันไม่มีวางขายร้านขายยาไม่มีวางขายท้องตลาด และของแท้ เพราะว่า มันเป็นลิขสิทธิ์ของผมที่ผมจดลิขสิทธิ์ของบริษัทไว้ หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างเท่านั้นแหละครับ นะแล้วก็ add ไลน์ไปรู้สึกจะเบอร์1เบอร์2ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าต้องถามเจ้าหน้าที่เขา add ไลน์ไปเขาก็จะส่งรายละเอียดซื้อขายอะไรกันทางไลน์ ก็สะดวกดีครับไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเลย ขอบพระคุณจริงๆสำหรับแฟนคลับตัวจริงแฟนคลับชนิดเข้มข้นแฟนคลับขนาดแท้ที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ ที่ มีความจริงใจนะเข้ามาชม นะใครที่ไม่ถูกอารมณ์ก็ต้องขออภัยด้วย นะมันเป็นปกติ ความคิดเห็นไม่ตรงกันมันเป็นปกติ มันเป็นปกติ ของระบอบประชาธิปไตยสากล ขอบพระคุณจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ